วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกต่อ 4 แอปแต่งภาพค่ะ ฉบับรวดเร็วทันใจสำหรับมือใหม่หัดขายออนไลน์ค่ะ บอกเลยว่าแต่ละแอปเนี่ยฟังก์ชันจุกๆทั้งนั้นเลยค่ะ เอาเป็นว่าโหลดมาให้ครบ จบทุกความต้องการอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็โอเคเลย มากันที่แอปแรกนะคะก็คือ Canva ค่ะ คนดีคนเดิมค่ะ เพราะว่าน้องเขาปังจริงๆนะคะ ทั้งเรื่องของเทมเพลตหรือดีไซน์การออกแบบที่ตอบโจทย์ค่ะ และพร้อมใช้งานได้ง่ายสุดๆอีกด้วยค่ะ ใครอยากดูการใช้งานฟีเจอร์อื่นๆเจ๋งๆ เช่นการสร้างตัวการ์ตูน character หรือเทคนิคการตกแต่งหรือการจับคู่สีนะคะ ก็สามารถกดเข้ามาดูได้ที่ช่องอย่างที่เคยลงไปแล้วได้เลยนะคะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะที่แอป ibis Paint ค่ะ อันนี้ฮอตไม่แพ้กันเลยนะคะ แต่ที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือการวาดรูปค่ะ และการสร้างลายน้ำนั่นเองค่ะ แอปต่อมาค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นแอปพื้นหลังยังคงเป็นที่ต้องการเสมอค่ะ อันนี้นะคะจะขอแนะนำเป็นแอป Photo Room นะคะ เพราะใช้งานง่าย และสามารถลบอัตโนมัติได้แบบเนียนกริบอีกด้วยจ้า และแอปสุดท้ายนะคะ แอปที่ 4 ไม่มีไม่ได้นะคะ น้องฟอนโตฟอนใจค่ะ ไว้ใส่ข้อความในรูปภาพค่ะ ซึ่งฟอนต์เดิมเนี่ยปกติน้องก็จะมีให้เลือกเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่จุใจเนี่ยก็ยังสามารถดาวน์โหลดฟอนต์จากที่อื่นนะคะ เพื่อเข้าไปใช้งานในแอปได้อีกด้วยค่ะ และครั้งหน้าจะมีอะไรมาอัปเดต ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสาระความสนุกในทุกวันกันนะคะ